นี่คืออะไร ได้มาและจ้า 2 ตัว 50 บาท กว่าสิได้กิน เมนูของเรามื้อนี้เนาะ ตำแจ่วแมงดา
ไปเลย
ตอนต่อไป ลงโคกเลยแล้วหอมพริก
เอง
ตำพร้อมกัน
ตำทิ้งเลยอ่ะ
ว้าเกือบตาข่อย
ครั้งแรกไงจะทำน้ำพริกแมงดากิน
ครั้งแรกของพ่อครัวว่าจะน้ำพริกแมงดา <laughs> มันกระเด็นกระดอนคักแท้
กินบ่สุก
แสดงว่าบักพริกบ่ค่อยสุก
ตำปนทำไม
ฮะ
ตำแรกครับบอก หอมหอมบ่สุก
หอมก็หอมบ่ค่อยสุกหอมหอมขัวเอานะหอมล้นเอา กินกับผักลวกเนาะ มันเป็นตัวเลยนะ
กลิ่นหอมออกเลย
ได้กินเลยป่ะ
ไม่กินเลยสุดยอด
เอ้า เดือดแล้ว ตอนต่อไปใส่เครื่องแล้วจ้า
เดี๋ยวจะหน่อยนะ
ใส่จักหน่อย คนต่อ
ต้องใส่ปลาร้าเปล่าวะ
จ้าหน่อย บ่ยังตัดกิน บ่ได้มีหยังปนใส่เลย หล่อนๆก็บักพริกเลยจ้า
ลองแซ่บ
แจ่วแมงดาแมงดาสองโตบุญ
แมงดาสดเด้อ
สดๆเลย ชิม ชิมกันแหน่ แซ่บบ่ เดี๋ยวก็สิชิม
ชิมเจียวเนาะ
ชิมแจ่วแล้วบัดนี้
แซ่บ เผ็ดเผ็ดอ่ะ
น้ำพริกเฮาเสร็จแล้ว ต่อไปเฮาก็สิมาลวกผักเนาะจ้า มาเบิ่งผักเฮาจ้ะ ได้ซ้ำสิมีเนาะ <laughs> บ่ได้มีความพร้อมหยังเลยจ้ะ <laughs> มีหยังยัดใส่ยัดใส่ผักก็ได้ ต่อไปก็ทาหม้อเดือดจ้า หม้อยังบ่เดือด หม้อเดือดแล้วจั่งสิลวก มาเบิ่งหม้อเฮาเตรียมสิลวกผักเดือดแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาต้มบักบวบลงไปก่อน เพราะว่าบักบวบมันสุกช้ากว่าหมู่เนาะ เดือดได้ที่แล้วจ้า นี่ ข้างล่างเป็นบักบวบ เอาบักถั่วลงไปก่อน เพราะว่าพวกถั่วกับบักบวบมันนานสุกเนาะ ใส่ลงไป ผักกินกับน้ำพริกแมงดา มารอจ้ะ รอให้บักบวบกับบักถั่วสุกก่อน ใช้เวลานานเติบเนาะ บักถั่วเฮาก็สิสุก
อันนั้นหอมดีเลยบอกตัวดีเลยหัวเองเลยอะไร
ซื้อจ้ะ ซื้อ
ว่าเออเขาคือหัวหอมตัว
บักถั่วสุก
มันหัวหอมด้วยหัวเองเนี่ย มันตัวหัวหอม
ถั่วสุกแล้ว
ร้านไหนเนี่ย
ตลาดบางบอนจ้ะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ไปดูตลาดบางบอน
บวบเฮายังบ่สุกเนาะ บวบบ่สุก บวบบ่สุก ต้มบวบต่อไปกัน เอาผักลง เดี๋ยวเอาผักลง ลวกผัก ผักลวกเอาเนาะ แต่ว่าบักบวบเฮาก็ต้มต่อไป แต่ว่าอันนี้เราลวกผักก่อน ลวกผักจ้า ผักลวก เฮาบ่ต้มดอก ถั่วยังกินบ่เบิดอยู่ ผักเฮายกแล้ว เฮาก็พอเอาขึ้นเลย เอาผักขึ้นก่อนเนาะ ผักของเฮาขึ้นก่อน จะประมาณนี้ เดินทางมาฮอดจุดรอคอยเนาะ บวบเฮาก็น่าสิสุกแล้วล่ะ เสิร์ฟบวบขึ้นก่อน หิวแล้ว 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 ปั๊บ แทนแทน อ้าย อายตวดตวด ฮ้อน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  ไปกินกัน มาเด้อ ผู้ใดอยากนำก็ได้ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ